ก็เลย
ติ๊ดติ๊ดหูหน่อย
ไม่รู้เลย
ว่ามีเท่าไหร่เท่าไหร่มันใช่ไหม
ไม่ใช่ตรงนี้อัญญา
<laughs>
ใช่แล้วเปล่าอุ้ย
สีแดง
สีแดง
สีแดงแปลว่าอะไรลูก
โอ้ยลูกพ่อไม่สบายเหรอ
ใช่
อุ๊ย
เขาก็ไลน์ไป
ฮะ
เขาก็ไลน์ไปหา
อะไรทำไมต้องไลน์ไปหาตั้มด้วยหนูอยู่กับพ่อๆนะ
เราไม่เกิดเราไม่คิดว่าน้ำจะเสียใจแน่นอนถ้าเราไม่สบาย
พ่อเสียใจกว่าอีก
ต้องเสียใจที่สุดเพราะว่าตั้มไม่ได้เจอหน้าหรอกพี่
พ่อนี่พ่อเสียใจที่หนูไม่สบาย พ่อเป็นห่วงหนูที่สุดเลย
เราไม่คิดว่าตั้มด้วย
มามีมาเคลียร์กับลูกหน่อยสิ น้องพีบอกว่าอาตั้มต้องเสียใจที่สุดเลยที่น้องพีไม่สบาย
ทำไมอ่ะ
ก็เพราะว่าตั้มไม่ได้เจอหน้าน้องพี
อ้าวเหรอ แค่นี้เหรอลูก
อ่ะตรวจซิดู
ถ้าต้องเจอน้องพีตอนที่พีไม่สบายป่ะเนี่ยตั้ม กอดน้องพีไปแล้ว
พ่อก็กอดอะมาพ่อจะกอด ขอพ่อกอดหน่อยมา
มองที่เสีย
หาย น้องพีจะหาย ล้างจมูกกันไหม
ไม่เอา
กินยาไหม
กินยาไปแล้ว
เอาเหรอ
ต้มอูด้ง
เอาต้มอูด้ง
พ่อ แล้วพี่
ไหนตรวจ
จะเอาซุป
ตรวจพี่สิพี่ตัวร้อนไหมคะจับสิ
แล้วพี่บอกว่าจะเอาซุป
ร้อนไหม ไม่ร้อนจริงหรือเปล่าไปถามบอกแบบนี้สิ
จริงด้วยน้องพี่ไม่ร้อน แม่น้องพี่ยา ก็
ติ๊ดติ๊ดหูหน่อย
ไม่รู้เลย
ว่ามีเท่าไหร่เท่าไหร่มันใช่ไหม
ไม่ใช่ตรงนี้อัญญาใช่
ใช่แล้วเปล่าอุ้ย
สีแดง
สีแดง
สีแดงแปลว่าอะไรลูก
ตัวร้อนไหม
แปลว่าตัวร้อนนะคะ
น้องก็ไหลทีเลย
อันไหนลองกดที่เอาพิธีตรวจที่ถูกต้องสิ
พิธีต้องกด
ใส่เข้าไปในรูหู
กดยัง
38
เอาไปดูได้ไหม
Are you okay น้องพี
โอเคแล้วเราไปติดตรงนี้แล้ว
อ๋อโอเค
สงสัยไม่ต้องไปซื้อคูแพ็คมาเพิ่มแล้วมั้ง
อันนี้ใหญ่ใช่
เวลาติดแล้วรู้สึกสบายไหมลูกมันเย็นๆเนาะ
เวลาติดแล้วเช็คของพิธีได้ไหม
น้องพีพ่อจะบอกให้ทุกคนเป็นห่วงหนูหมดไม่ใช่มีแต่อาตั้มเป็นห่วง
ดูสิไม่ได้โอเค
พิธีตัวเย็นไปหรือเปล่า
ทำไมไม่ได้ชอบเย็นไหน
เดี๋ยวให้น้องพีคุยกับอาตั้มนะแบบนี้
โอเค
อันไหนเหรอ
อะไรนะคะ พี่น้องพี
อันนั้นของใคร
เอา เอามา
อันนั้นคือของใครอ่ะ
เอามาเก็บ
อันนั้นของพี่พี
เอามาเก็บอันใหม่ของพี่ที
ตัวสีแดง
เจ้าสีแดงใจ
ป่วยจริง ๆ ด้วย
ไม่รู้ว่าติดไหลเนอะ พอแล้ว
พอแล้วเนาะ รู้แล้วว่าป่วยใช่ไหม